EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่า playlist ชั่วโมงนี้ค่ะคุณผู้ฟังแหมถึงขั้นมีคนส่งข้อความมาหาถึงเครื่องส่วนตัวกันเลยทีเดียวตอนเปิดกระโปโลนะคะ บอกว่า อย่างนี้ต้องเปิดลูกแล้วสิ คุณผู้ฟังบางคนก็เพราะว่ามันเริ่มมาจากคุณผู้ฟังส่งมาขอน้องทิกเกอร์ก่อน Are you okay และแน่นอนจะเปิดทิกเกอร์ต้องเอาแม่แห่มาก่อน ก็เลยแบบนะถูกไหมบางคนบอกว่ามาถึงจุดที่เราเปิดเพลงลูกเขาแล้ว เราไม่ได้เปิดแค่ทิกเกอร์ค่ะ เราเปิดเจ้านายเจ้าขุนมาแล้วค่ะ ตั้งแต่ลูกพี่เจค่ะ แล้วก็ลูกพี่พีทมีย่าใช่ไหมมีลูกใครอีก เปิดมายันรุ่นลูกแล้วจ้า อีกนิดเดียวจะเปิดถึงลูกใคร ถ้าไปอยู่ถึงรุ่นลูกพี่ตูนนี่ก็เหนื่อยนะ เราต้องจัดกันจนเราอายุเท่าไหร่ก่อน ตอนนี้ลูกพี่ตูนขวบหนึ่ง น้องทะเล
เรารอให้ พายุร้องเพลง <laughs> พี่สาย
พี่สาย ขอพี่สายก่อน
พี่สายพี่สาย
ขอพี่สายก่อน อยากให้พี่สายกับยุมาร้องเพลงนะ
อืม
แล้วทางเราก็จะเปิด เอาเป่าๆก่อนไหม
ได้ได้ครับ
เอาไปเรื่อยๆหรือลูกเวกับนานา
อืม อืมได้ได้ได้
รวมไปถึงอลินารัน
เออเออเออ
มากันให้หมดอ่ะเปิดรุ่นมาลูกเอ้ยนะคะ ก็ไล่กันมาเลยตั้งแต่ปีของเราคือพี่เบิร์ดนะคะ แล้วก็กระโปโลนิโคเชริโอ แล้วก็ต่อกันที่น้องทิกเกอร์ Are You OK แล้วปิดท้ายที่อินเทอร์เวอร์ Your Boy TJ กับณเดชน์ที่แบบ sound มันก็ชัดเจนอะแล้ว Your Boy เขาก็เป็นคนที่ featuring กับคนได้เยอะ แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ของเขาไว้แล้วแต่ว่าคนที่มา feat กับเขาไม่ก็เป็นตัวเองได้อย่างสบายดีนะ นี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่ารักดีสำหรับ Interver นะคะ ก็เรียกว่าเป็นแพ็คที่ฟังไปด้วยกัน แบบเนี้ย ยาวๆให้มันมีจังหวะช่วงบ่ายๆให้ขยับบ้าง บ่ายที่อุณหภูมิแค่ 33 เองค่ะคุณผู้ฟัง นิดๆหน่อยๆกำลังสบาย มองออกไปเห็นแดด เป็นฤดูเกือบจะร้อนแล้วนะคะ เหมาะกับคนที่อยากจะไปวิ่งวันนี้ฝุ่นน้อย แต่อากาศไม่ได้เย็นต้องเลือกเอาไงอะฝุ่นไม่มีนะ วันนี้ฝุ่นน้อยมาก
อืม
ไม่ได้น้อยๆหรอกแต่มันก็ถือว่าเขียว
อืม ใช่ครับ
อะไรที่ดีกว่าสิ่งที่แย่ ถือว่าดีทั้งนั้น
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูก
แต่ถามว่าร้อนไหม บอกเลยว่าใกล้
อืม
ใกล้แล้ว
แค่เดินก็เหงื่อออกแล้วครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าเราได้ออกกำลังค่ะคุณผู้ฟังวันนี้นะคะ อย่าลืมนั่งไปยืดไปฟังเพลงไปเดี๋ยวมันก็จะมีไปเรื่อยๆที่คุณผู้ฟังขอมารอสักครู่กับการเปิดนะคะ แต่ตอนนี้ขอไปที่อังคารคลุมโปงสักครู่หนึ่ง
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย B Premium ลงทุนในธุรกิจทั่วโลกที่มีแบรนด์ loyalty สูง
อังคารคลุมโปงค่ะ สัปดาห์หน้าวันอังคารเจอกับคุณขวัญน้ำมันพรายนะคะ แน่นอนเมื่อคืนก็ต้อง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับคุณออฟคนเห็นผีที่อยู่กับเรา และต้องขอบคุณสำหรับ B Premium Keyword ลงทุนธุรกิจแบรนด์ Royalty สูงทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง